โอเค สาเหตุที่ใส่ชุดสีดำนะครับ เพราะว่าไปงานศพมานะครับ เพิ่งกลับจากงานศพมานานแล้วนะครับ เพิ่งจะกินขนมกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเสร็จนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะครับ ก็เลยขอย่ามาถ่ายรายการก่อน แล้วเดี๋ยว พอลงคลิปไลฟ์เสร็จก็ไปอาบน้ำ ไม่ก็อาบน้ำเสร็จก็ลงคลิปนะครับ โอเค วันนี้ก็ถกประเด็นเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้ารายการ ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้น้องที่อยู่บางมูนาคเนี่ย นะครับ น้องเขาถ่ายรถไฟ แล้วไอ้ลุงที่สาดน้ำใส่ผมเนี่ย มันชื่ออะไรไม่รู้ ผมขอจะไม่จำชื่อมัน แต่มันทำน้องผมแสบมากเลย นะครับ มันหันกล้องมาใช่ไหมน้องถ่ายอย่างนี้อยู่นะทุกคน น้องมันถ่ายอย่างนี้อยู่ นี่ตัวมันนะ ตัวมันเดินมาแล้วหันมามองกล้อง แล้วน้องก็ด่ามันไปช็อตหนึ่งนะครับ แต่ผู้หญิงอะผมไม่รู้ใช่แม่น้องหรือเปล่า แม่น้องเขายืนอยู่ด้วย ไอ้น้องมึงทำถูกแล้ว มึงอายุ17ใช่ไหมโอเค มึงทำถูกแล้วนะครับ อย่าไปกลัวมัน นะครับ อย่าไปกลัวมัน มันเป็นผู้ชาย เราก็เป็นผู้ชาย ลูกผู้ชายนั่นแหละ นะครับ เหมือนกันหมดนะครับ เอ็งด่ามันไปเลย นะครับ เอ็งไม่ต้องไปกลัวมัน ตอนแรกพี่ก็กลัวนะ แต่ตอนเนี้ยพี่หายกลัวแล้ว นะ แต่เวลาเจอมันเนี่ย บางทีใจมันเต้นตึกๆเนาะ เหมือนเวลาเราตกใจแล้วแบบใจมันเต้นตึกๆๆๆอย่างเงี้ย เมื่อกี้ผมก็ดูคลิปน้องนะครับ น้องเขาด่าจริง นะครับ ถ้าน้องอ่ะโดนด่าอย่างเงี้ย เอาคลิปเนี้ยที่เองถ่ายวันนี้เนี่ย ถ้าเองไม่ลบนะ เอาไปแจ้งที่สน.บางมูนาคซะ สน.บางมูนาคเนี่ยอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟบางมูนาคแค่ไม่กี่กิโลเองไอ้น้อง เองไปแจ้งเลย เอาหมายศาลมาให้มัน ไม่ก็ให้มันอ่ะลองหมายศาลให้มาจับจบ แค่นั้นมันจะได้ไม่ต้องมารังควานพวกเราอีก นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะไอ้น้อง เดี๋ยวพี่จะเคลียร์ให้ นะครับ พี่ก็โดนเหมือนเอง นะครับ เองก็โดนเหมือนพี่ เดี๋ยวพี่จะเคลียร์ให้ชัด เดี๋ยวพี่จะเอาให้ลั่นสถานีเลย ถ้าเกิดว่าครั้งนี้พี่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่นายสถานีเรียกให้ไปถ่ายที่อื่น พี่ก็ไม่ซีเรียส เพราะว่าพี่อาจจะเลิกทำช่อง YouTube ก็ได้ หรือว่าพี่อาจจะถ่ายตรงหน้าปากซอยก็ได้ เดี๋ยวพี่จัดให้ไอ้น้อง มึงไม่ต้องกลัว มึงอายุ17โอเค ขอบคุณที่ตอบคำถามพี่นะ ครับ เองอ่ะมีแม่อยู่อ่ะดีแล้ว มีผู้ปกครองอยู่อ่ะมีผู้ใหญ่อยู่อ่ะดีแล้ว ให้อยู่ตรงนั้นแหละ นะครับ เองอ่ะสู้คนได้หรือเปล่า ถ้าเองสู้คนได้คอมเมนต์มา ถ้าเองสู้คนไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกพี่ไม่เป็นไร พี่เนี่ยแต่ก่อนก็ไม่สู้หรอกเดี๋ยวนี้ก็สู้เนาะ พี่จะบอกว่าไอ้คนพวกเนี้ย ต่อให้เองจะจัดการมันกี่รอบนะ มันก็ทำอยู่แบบเดิม อย่างเช่น เวลาน้องถ่ายอยู่เนี่ย โทษ น้องถ่ายอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันก็มาเหมือนวันนี้อีก พี่เห็นคลิปแล้วนะไอ้น้องพี่เห็นแล้ว นะครับ พรุ่งนี้เนี่ยพี่อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะพี่จะมาตัวเปล่านี่แหละ พี่จะใส่ชุดอยู่บ้านไม่ได้ใส่ชุดอะไรมาหรอก หรือไม่พรุ่งนี้ถ้าพี่ไม่ว่างก็กลางคืนเดี๋ยวเล่นมันกลางคืนเลยเอาให้ลั่นสถานี ถ้าเองอยากมาดูเองก็มา พี่ไม่รู้ว่าจะได้จัดการมันตอนไหนนะหรือว่าพรุ่งนี้พี่อาจจะอยู่เฉยๆไม่ได้จัดการหรอก พี่อาจจะไม่ได้มา อยู่บนสถานีอาจจะมาแค่ถ่ายถกประเด็นแค่นั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดู นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยที่มันทำกับผมเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยมันแสบมากเลยนะผมถ่ายอยู่ใช่ไหมมันสาดน้ำใส่ผมแล้วผมก็ด่ามันไปทีนึงคุ้ยไล่ๆอย่างเงี้ย นายสถานีก็เรียกผมผมผิดเหรอครับท่านผู้ชมผมไม่ผิดเว้ย มันทำผมกี่ครั้งแล้วนายสถานีคนนั้นแหละ คนที่ถ้าใครได้ดูคลิปนะคนใส่แมสสีดำ หน้าตาสีขาวๆหน่อยอะ นั่นแหละ คนนั้นแหละเขาเห็น และวันนั้นน่ะผู้โดยสารอยู่เต็มเลยที่ผมถ่ายตรงห้องจำหน่ายตั๋วก่อนที่จะย้ายมาอยู่ตรงห้องน้ำเนี่ย ผมเห็นไม่ใช่โทษผู้คนก็เห็นมันไม่อายเว้ยแต่กูอายไอ้เหี้ย ไอ้สิ่งที่ไอ้ลุงคนเนี้ยทำอ่ะ ผมไม่รู้นะว่า นอกจากช่องผมกับช่องน้องผมแล้วเนี่ยช่องอื่นโดนอีกไหม ถ้าช่องอื่นโดนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถ่ายคลิปลงสตอรี่หรือถ่ายรถไฟลง YouTube เหมือนกันเนี่ยคอมเมนต์มาบอกผมนิดนึง ถ้าโดนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้มันเลย เดี๋ยวผมจะ ด่ามันเลยสัตว์จะด่ามันเลยว่ามึงสาดน้ำใส่กูทำไม เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดู นะครับพี่อาจจะไม่ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ถ้าเรื่องถึงตำรวจค่อยว่ากันอีกทีนึง นะครับพี่ก็กลัวตำรวจนะเพราะพี่ไม่อยากโดนจับแต่ไอ้สิ่งที่มันทำกับน้องเนี่ยพี่เห็นแล้วทนไม่ได้ เมื่อวานพี่บอกว่าพี่จะอยู่เฉยๆไม่จัดการอะไรมันเนี่ยนะแต่พี่ต้องจัดการแล้วแหละ เพราะว่าถ้าขืนไม่จัดการเนี่ยมันมาทุกวันแน่นอนไอ้ลุงคนเนี้ย กูไม่รู้ว่ามึงอายุเท่าไหร่ด้วยไอ้ลุงคนเนี้ย นะครับมันน่ะเป็นโรคประสาทหลอนจริง นะครับในสถานีเขาสื่อมาแล้ว นะครับเขาสื่อมาเรียบร้อยแล้วเขามาเล่าให้ผมฟังตอนนั้นที่ผมโดนเรียก นะครับโอเคผมก็รู้แล้ว นะครับ โอเค ถ้าพรุ่งนี้เองอยากมาดูพี่นะหรือเองจะอยู่ที่บางมูนาค เองก็ส่งใครมาก็ได้ว่าจะเป็นแม่เองก็ได้ส่งมาดูนี่ เดี๋ยวพี่จะเคลียร์เลยต่อหน้าคนเนี่ย พี่ไม่อายแล้วตอนเนี้ย มันทำเกินเหตุไอ้น้อง อย่างเงี้ยแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายได้เลยนะ มันสาดน้ำโอเคเราอาจจะไม่มีหลักฐานวิดีโอคำพูดนี่แหละพยานนี่แหละสำคัญ นะครับ ต่อให้ไม่มีคลิปวิดีโอแต่คนเห็นเนี่ยจะเป็นคนสำคัญ นะครับอย่างเช่นผู้โดยสารคนอื่นเป็นต้นนายสถานีผู้ช่วยนายสถานีต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาอยู่บน ตู้โดยสารก็ดีนะครับหรือว่าคนที่เขาโบกธงก็ดีนั่นแหละเขาเป็นพยานให้เราได้ นะครับโอเค นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมพูดก่อนจะเข้าถกประเด็นวันนี้ นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่ม 13 นาที นะครับโอเค ก็ เดี๋ยวรอดูกัน นะครับผมเนี่ยก็ไม่อยากมีเรื่องกับมันหรอกแต่มันทำน้องกับผมขนาดนี้เนี่ยผมยอมไม่ได้ เองแจ้งความไปเลยไอ้น้องถ้าพรุ่งนี้มันมาเดี๋ยวพี่จะเคลียร์ให้ด้วยหมัดนี่แหละ พี่ไม่อยากจะต่อยไม่อยากจะทำอะไรมันนะเพราะรู้ว่าการที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยมันก็บาปเหมือนกันอยู่แล้ว พี่ไม่อยากจะทำร้ายเขาเลย แต่ในเมื่อมันทำอย่างนี้ไม่ได้บางทีเนี่ย นะครับบางทีโทษการใช้กำลังเนี่ยมันก็ไม่ถูกหลักต้องคุยกันอย่างเดียว เดี๋ยวจะถามเลยถ้ามันถึงขั้นนั้น พี่อ่ะจะทำเลย นะครับ พี่ไม่อยากต่อยไม่อยากเตะมันนะ พี่จะพูดกับมันว่ามาสาดน้ำใส่พี่ทำไมมาสาดน้ำใส่กูทำไมกูถามมึงแค่นี้ มึงมีปัญหาเหี้ยอะไรกับกูเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอ่านมาคนเดียวไม่ก็เอาย่าผมมาแล้วก็เอาน้องๆผมมานะครับเอามาเคลียร์ให้ชัด นะครับ เอาให้ลั่นสถานีเลยพรุ่งนี้ นะครับจะเป็นช่วงบ่ายหรือช่วงกลางคืนอันนี้พี่ไม่รู้พี่ยังไม่รู้เลย นะครับโอเคก็ผ่านไปเรื่องนั้นโอเคกลับเข้าสู่รายการถกประเด็นนะครับประเด็นวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องของพิธาอีกแล้วนะครับเรื่องที่ พรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยนะครับเขาจะมาโหวตให้พิธาเป็นนายกและก็มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลแต่มันมีอยู่แฮชแท็กหนึ่งมีกรไม่มีกู นะครับถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถไป search หาได้นะครับว่ามันคืออะไรแต่ผมสรุปคร่าวๆให้ฟังคือตอนแรกเนี่ยมีอยู่8พรรคจาก6พรรคก็เป็น8พรรคแล้วก็เพิ่มมาอีก1พรรคคือชาติพัฒนากล้าแต่ มันมีข้ออะไรบางอย่างที่ ก้าวไกลกับ ชาติพัฒนากล้าไม่เหมือนกันนะครับก็เลยแบบว่า ก้าวไกลเนี่ยก็ยอมถอยไม่ร่วมกับชาติพัฒนากล้า นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พิธาเนี่ยนะครับจะเรียกว่านายกก็เรียกได้ไม่เต็มร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาก็ออกมาขอโทษอะไรหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นใน Twitter ใน Facebook ไม่ว่าจะเป็น ผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าว เขาก็ขอโทษ ถามจริงจะมีนายกสักกี่คนวะที่ขอโทษประชาชนได้เยี่ยงเนี้ยคิดดูดิประยุทธ์อะมันเคยขอโทษเราไหม อย่างเหตุการณ์ ผมพูดเลยนะอย่างเหตุการณ์ปี63ที่มันเอารถฉีดน้ำมามันเคยโพสต์ขอโทษไหมไม่เคยมันชอบมันสะใจด้วยซ้ำแต่เนี่ย พิธาคนนี้เนี่ย เขาขอโทษ พิธาเขาขอโทษประชาชนเขายอมรับเสียงประชาชนมากกว่าพรรคซะอีก เพราะว่าเป็นจากการเลือกตั้งและกูก็ไม่รู้ว่ากกต.แม่งจะสรุปได้หรือยังว่าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลจริงๆ มันติดเหี้ยอะไรอีกวะท่านผู้ชมใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อย นะครับคอมเมนต์ด้านล่างเลย เนาะนะครับ นี่แหละถามจริงมันจะมีคนสักกี่คนวะจะมีนายกสักกี่คนที่แม่งออกมาขอโทษประชาชนอย่างเงี้ย อีกอย่าง ใครอีกอะมีพิธาคนเดียวพิธาคนเดียวนะครับที่ออกมาขอโทษ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเป็นครอบครัวล่ะถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยเราไปทำผิดมาเราก็ขอโทษได้ไหมได้ไม่ผิดนะครับ โอเคประเด็นที่หนึ่ง นะครับอ๋อประเด็นที่สองเป็นเรื่องน้องหยกอีกแล้ว นะครับ น้องหยกเนี่ย เมื่อวันที่เขาปล่อยตัวแล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ย นะครับน่าจะเมื่อวานไม่ก็วันพฤหัสมั้งไปมอบตัวที่โรงเรียนอุดมศึกษานะครับถ้าข้อมูลพี่ผิดขออภัยนะน้องนะครับถ้าน้องได้เข้ามาดูคลิปพี่ นะครับตอนนี้น้องเนี่ยนะครับผื่นขึ้นข้างหลังไม่รู้ว่าน้องรักษาหายหรือยัง นะครับแต่การไปมอบตัวครั้งนี้มันมีทั้งความยินดีแต่ผมใช้คำว่าแต่สิ่งที่มันมีเงื่อนงำมากกว่านั้นคือตำรวจครับ แค่เด็กตัวเล็กแค่เนี้ยมึงกลัวเหี้ยอะไร มึงกลัวเหี้ยอะไรตำรวจไอ้เด็กแค่อายุ15 16มึงกลัวเหี้ยอะไรมึงกลัวว่าเข้าไปโรงเรียนแล้วจะไปกล่าวหาหมอไอ้พระมหากษัตริย์อีกเหรอไอ้เหี้ยเด็กเขาไม่ทำหรอกเด็กเขาจำไปจนวันตาย เด็กเขาจำ พวกมึงจำไหมไม่จำพวกมึงเอาแต่สะใจกูขอให้วิบากกรรมที่มึงทำกับน้องขอให้ตกนรกทั้งเป็นสาธุ แล้วก็ตำรวจอื่นๆที่มันทำร้ายประชาชนอย่างเช่นยิงประชาชนฉีดน้ำใส่เนี่ยก็ขอให้ตอนที่มันตายเนี่ยโดนอย่างนั้นบ้างมันจะได้รู้สึก ถึงความเจ็บปวดของประชาชน ว่ามันเป็นยังไง ในการขังคุกเนี่ย ฉีดน้ำยิงปืนแก๊สน้ำตาเนี่ยมันจะได้รู้ว่าตอนตกนรกมันต้องรับใช้กรรมยังไง อันนี้พี่พูดเลยนะน้องถ้าน้องเข้าไปดูนะเองอะอายุน้อยก็จริง15 16อะโยก แต่เอง เรามัดระวังตัวให้ดี ไอ้เหี้ยมึงท่านผู้ชมคิดดูดิ น้องเขาแค่ไปมอบตัวไอ้เหี้ยตำรวจแม่งไปแม่แบบ5-6 คันรถอะไอ้เหี้ยไปกันแบบทั้งนอกเครื่องแบบนอกเครื่องแบบมึงไปเพื่อ เหี้ยอะไร มึงคิดว่าเด็กคนนึงเป็นอาชญากรรมเหรอครับไอ้ตำรวจส้นตีน เด็กอะมันคือเด็ก พวกมึงเคยผ่านอย่างนี้ไหมพวกมึงไม่เคยเพราะพวกมึงไม่เคยโดนจับแต่พอมึงมาปฏิบัติอยู่ใต้ตีนเผด็จการมึงกลับทำในสิ่งเนี้ย ผมพูดถูกไหมฮะ มันกลับทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะ ไอ้เหี้ยจับนมจับแขนจับหัว ปิดจมูกประชาชน มึงทำไปทำเพื่ออะไรวะ เหี้ยอะไร มึงทำไปทำเพื่ออะไรวะ กูถามจริง ทำแล้วอะทำแล้วคิดว่าคนที่เขา ไม่เห็นด้วยเนี่ย หรือชาวต่างชาติเนี่ย มึงคิดว่าถ้าเขามาดู เขาจะสะใจเหรอ เขาจะชอบเหรอ ไอ้เหี้ยเขาไม่ชอบหรอก เขามีแต่สงสาร เขามีแต่สงสารไอ้เหี้ยแบบมีแต่สงสารสัสๆต่างประเทศอะเอาไปทำข่าวไอ้เหี้ยยังสงสารเลย แล้วดูผู้สื่อข่าวสิไอ้เหี้ยเวลาไปทำข่าว ปี63 64อะที่เขาไปทำข่าวไอ้เหี้ยบางคนโดน ปืนฉีดน้ำ ปืนยิงอะ ไอ้เหี้ยผมเห็นแล้วแบบหดหู่นะ แล้วมันมีภาพภาพหนึ่งอะที่เป็นภาพประวัติศาสตร์คือตำรวจยิงปืนแก๊สน้ำตา หัวนั้นเป็นภาพที่เข้ามาถกวิจารณ์กันสนั่นในตอนนั้นไปหาดูได้เลยประมาณปี63 64ที่มันเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้น นะครับ โห มันไม่ไหวอะ ไอ้เหี้ยคือมันทำร้ายประชาชนอะ คือมันแบบผมเห็นแล้วแบบไอ้เหี้ยสงสารนะ คือประเทศไทยมันอยู่ใต้ตีนเผด็จการแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยก็เข้าใจแหละว่ารัฐประหารตอนปี57อะประชาชนเขาไม่ได้เรื่องมึงแต่มึงเสือกมายึดอำนาจไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา ใครรู้ก็รู้ใครไม่รู้ช่างแม่งแต่ ในคนที่ไม่เห็นต่างกับมีคนเห็นต่าง ไอ้โทษมีคนเห็นด้วย อย่างเคสอะไรวะป้าเป้ากับป้าเสื้อเหลืองเขาชื่ออะไรไม่รู้อ่ะเขามีคำถามหนึ่ง เขาถามว่า ป้าคิดยังไงกับทำรัฐประหารป้าคนสีเหลืองตอบว่า ดีนะดีเหี้ยอะไรป้า มึงคิดว่าไอ้โทษป้าคิดว่าการที่ ประยุทธ์เนี่ยมาทำรัฐประหารเนี่ยดีเหรออ๋อป้าแบบสะใจเหรอเฮ้ อย่างเงี้ยเหรอ ไอ้เหี้ยแล้วทุกวันนี้ประเทศไทยมันเจริญเหรอมันไม่เจริญหรอก ก็เพราะไอ้พวกเผด็จการนี่แหละ ป้าเป้าแม่งยังไม่กล้าเถียงอ่ะ ค่อยตอบทีหลังหลังจากที่เขาพูดเสร็จแล้วอ่ะถ้าใครอยากดูนะไปหาดูได้เลยป้าเป้า vs จุดอะไรไม่รู้อ่ะ นะครับเขาชื่อป้าอะไรไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม 21 นาทีนะครับขอลำลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าพี่เคลียร์ลุงคนนั้นได้เดี๋ยวพี่จะเคลียร์เองไอ้น้องมึงไม่ต้องกลัวนะบ๊ายบายครับ